มารีวิวการตัดเล็บสุนัขนะครับ จะ พูดย่อๆให้ฟังนะครับ เล็บสุนัขจะมี2แบบนะครับ2สี สีดำ กับสีขาว แต่ละสายพันธุ์จะไม่เหมือนกัน บางพันธุ์มีทั้งสีขาวและสีดำในตัวเดียวกันนะครับ จะตัดยากหน่อยนะครับ สีดำจะตัดยากเพราะว่าเราจะไม่เห็นเนื้อเล็บคืออะไรเนื้อเล็บ จะเป็นส่วนของ เนื้อที่ยื่นออกมาในเล็บนะครับ เป็นสีชมพูอย่างเงี้ย สีขาว เป็นสีชมพูออกมาอย่างเงี้ย ถ้าเราตัดขึ้นมา ถึงสีชมพูเนี่ยเลือดก็จะออกนะครับ ดังนั้นเราจึงตัดให้ถึงสีชมพูนี่ครับ วิธีตัดก็ ตัดเฉพาะสีขาวๆนี่ครับ ลงมานิดหน่อยครับ ตัดนิดหน่อยไม่ต้องตัดเยอะครับตัวนี้เล็บไม่ยาวมากครับ แต่สีดำจะตัดยากครับ เทคนิคการตัดสีดำก็คือ หงายเท้าขึ้นมาหงายเท้าขึ้นมาแล้วจะเห็นจมูกเล็บจมูกเล็บคือ ตรงเนื้อนั่นแหละ ที่เราจะตัดโดนนั่นแหละครับ แล้วก็ พลิกขึ้นมาจะเห็นแล้วเราจะตัด อย่าให้ถึงครับ ตัดได้นิดหน่อยครับตัวเนี้ย แต่บางตัวอายุเยอะจะตัดได้เยอะหน่อย ครับ เรียบร้อย ขอบคุณครับ